ได้ไหมได้แล้วพี่
เออมาแล้วมาแล้ว
โอเคค่ะแม่ไม่ต้องไปใส่อย่างนี้นี่มันไม่ได้ขึ้นเพราะอะไรเพราะแม่นี่ใส่อย่างนี้ไม่ต้องเอามือไปจับพูดอย่างนี้ปกติเคยใส่หูฟังไหมเนี่ย
ไม่เคย
เอออ่ะแล้วแม่ก็เหยียบเข้ามาให้ตรงกลางหน่อยเพื่อจะคุยกับลุงเขาขยับไปทางนี้เออ
อืม
ขยับตัวไปด้วย
มันตรงหน้า
ซ้ายดิซ้ายหรือขวาวะ เออนั่นแหละอ่ะแม่เปิดหูแล้ว
เดี๋ยวมันเปิดเสียงอีกได้ไหม
เอานะตรงหน้าจอนะตรงกลางจอนะ
ได้แล้ว
อ๋อค่ะ
แม่ได้ยินข้างไหนชัดที่สุดอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะให้เห็นไหมคะ
แม่
ไปซ้ายอีกนิดนึงขยับก้นไปซ้ายหน่อยนึงนะ
ข้างหลังแม่ได้ยินข้างนี้ แม่ได้ยินนี้
ฮัลโหลค่ะ
ครับสวัสดี
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดี
ค่ะ ค่ะ
แม่นั่ง
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
โอเคได้ยินแล้ว กลางจอดียัง
ค่ะ
นั่งกลางจอดียังนะขยับไปทางซ้ายนิดเดียวเองประมาณสักนิ้วฟุตก็พอแล้ว ขยับก้นไปโอเค เอาละได้เรื่องนะทีนี้นะ
ค่ะ
เอาละก่อนอื่นต้องขอบคุณสาวเบียร์นะลูกสาวเก่งจังเลย
ค่ะ
ก็สามารถใช้ความพยายามสูงมากเลยล่ะในการที่จะต่อเชื่อม
ค่ะ
นี่แหละก็คือเทคโนโลยีเนาะ
ค่ะ จะ
ต้องยอมรับเรื่องเด็กนะ เด็กกับวัย
ค่ะ
สามารถปรับตัวได้ง่ายนะเอา
อือฮึ
กลับมาเข้าเรื่องเลยเฮ้ยไม่ใช่หายแล้วเหรอที่เป็นเนี่ยไม่ใช่หายเลยตอนนี้เอา
ค่ะ
เออ ขยับดูสิ เออ
มันก็มันแลโล่งๆนะ
เออแล้วโล่ง
อืม แต่มันแลโล่งๆเหมือนมันลืมไปอะค่ะ แต่เนี่ยค่ะ
ๆลืมไปแล้ว
เนี่ยแบบเนี้ยค่ะหมอเนี่ย เนี่ยพอตอนคืนน่ะลมมันจะมาตามเส้นหนูช่อยกระเป๋าน้ำร้อนน่ะตลอดคืนน่ะค่ะ
ครับผม
เนี่ย
อ่า ดีแล้วคุยกับลุงหน่อยเออมันจะมามันจะออกไม่หมดนะ
ค่ะ
ครับ นะเอาล่ะ กลับมาเข้าเรื่องเลย ถามว่าจะให้ลุงงอกช่วยอะไรบ้างครับในร่างกายอธิบายมาหมดเลยครับผมเชิญครับ
ช่วยให้ลมออกจากตัวและโรคที่มันเป็นอยู่อะค่ะให้ออกให้หมดเลยค่ะ
คำว่าโรคนั้น คืออะไรครับโรคที่ว่าเนี่ย
โรคที่มันทรมานอยู่อะค่ะคือมันแบบว่ามันลมเนี่ยตามลมตามตัวอะค่ะมันเป็นโลเวลาลม
อ๋อเรื่อง
ค่ะ
คำว่าเรื่องลมเดียวนะ
เนี่ยค่ะ ถ้าใช่ค่ะถ้าไปกดตรงไหนอะ
แต่แล้วเข้าใจแล้วก็ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ค่ะ
เข้าใจแล้วนะ
ใช่
เอาล่ะให้ดีนะ ฝ่าเท้าถูหลังเท้าครับผม
ถูหลังเท้า
ฝ่าเท้าเนี่ย ถูหลังเท้าสลับกัน
ให้หนูถู
ใช่สิครับทำตามคำบอกเลย
เนี่ยจ้ะคะถูแบบเนี้ยคะ
ก็เหมือนเกาถู
เอามืออะคะ
ฝ่าเท้าถูหลังเท้าวางกันอย่างนี้
อะ อ๋อฝ่าเท้าฝ่าเท้าถูหลังเท้า
นั่งเอาขาหย่อนไปที่พื้นนั่นแหละ
ขาหย่อนไปที่พื้น แล้วก็เอาฝ่าเท้าถูหลังเท้า
ใช่ เหมือนถูขี้ใครเลย
ลมมันก็จะออก จ้ะ
อย่าพูดบ่อยเรื่องลมออกอย่าพูดบ่อย ถูไปถูไปถูไป ค่อยๆขยับออกขยับออก เบาหรือยัง
มันมีทั้งสองเท้าเลยอะค่ะ เปลี่ยนสลับ
ถู สลับกันซ้ายขวาขวาซ้ายนั่นโอ้ยของแค่นี้ก็รู้จัก หน่อย ซ้ายถูขวาขวาถูซ้ายก็แค่นั้นเอง ใช่ไหม มันโปร่งเบาบ้างไหมทำไปด้วยสังเกตตัวเองด้วยร่างกายนะ ฟังเสียงด้วยถูไปด้วย สังเกตตัวเองมันเบาออกเบาออกมันก็อักอักตัวมันขับออกเลย